3 2 1 action นี่ คุณคาโกะ นี่ไงถึงห้องคุณโจชัวนี่ไง รู้สึกว่าเขาจะทำพิธีกรรมต่างๆน่ะ ไม่รู้พิธีกรรมอะไรน่ะ ผมมาขอเคลียร์คดีเรื่องฆาตกรต่อเนื่องน่ะ แล้วคุณจะมองหน้าผมทำไมอ่ะ
ก็ แน่ใจว่าใช่
คือคุณจะมองหน้าผมทำไม คุณเปิดประตูเข้าไปเลยสิ คุณจะได้เห็นเขา
แล้วทำไมต้องเป็นผมอ่ะ
ผมให้เกียรติคุณเข้าก่อนอ่ะ
เผื่อหน้าไปหาใครอ่ะ
พอดีคุณเข้าไปเลยน่ะ เข้าเลย เข้ามา เข้าไปเลย เข้าไปเลย เดี๋ยวผมเข้าตาม
โอ้โอ้เข้าไม่ได้โอ้
โอเค เข้าไปเลย โอเค อันนี้ไง โอ้โห เขานั่งรอผมนะ เห็นไหมบอกแล้วเขาค่อนข้างที่จะ โอ้ my god เดี๋ยวนะ ผมว่า ขอโทษนะครับ คือคุณนิสิตชื่อโจชัวใช่ไหมครับ พอดีที่ผมติดต่อกันอะ
อืมใช่ครับใช่
อ๋อ โอเค
มาแล้วสิ
โอเคครับ เดี๋ยวนะ รบกวนคุณคาโกะช่วยปิดประตูให้ผมหน่อยได้ไหม พอดีเดี๋ยวมีคนรู้เรื่องความลับน่ะ
อ่ะ ได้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 
โอเค คุณโจชัวคือพอดีผม ตามที่ผมพิมพ์ไปในส่วนตัวคุณอะ พอดีผมกำลังสืบคดี อะไรนะ ฆาตกรต่อเนื่องน่ะ พอดีผมมีหลักฐานน่ะ พอดีมี อันไหนนะ อันนี้ไงมีด คุณพอจะเอานี้เป็นตัวกลางเชื่อมทำให้เขาตาบอดชั่วคราวได้ไหม ผมจะได้สืบง่ายขึ้น
อืม ถ้าต้องการฉันทำได้อยู่แล้ว
ทำได้ใช่ไหม โอเคครับ
งั้นเดี๋ยวนั่งรอเลย
โอเค งั้นเราไป
เขา ไม่ได้จะได้จริงๆเหรอ
ไม่รู้อะ เราก็ต้อง50-50 งั้นเดี๋ยวผมออกไปตามหาคนที่มีอาการเหมือนตามืดตามัวตาบอดนะครับ โอเค
ไปเถอะ
เราไปเถอะ เราไม่ควรอยู่นานอะ ออกไป
รู้สึกแปลกๆครับ
ปิดประตูให้ด้วย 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 ปิดประตูให้หน่อยคุณคาโกะ
เดี๋ยวปิดประตูได้ยิงปิดประตู
โอเค อาจารย์คาโกะ คุณเห็นอาจารย์รูเดียไหม เขาดูเป็นผู้ต้องสงสัยนะ พอดีเขา มีรายชื่อที่ผมสงสัยนะ มีทั้งอาวุธ แปลกๆที่เขาพกด้วยน่ะ คุณคิดว่าใช่ไหม
แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องวัดเลยว่าเขาตาบอดเพราะว่าเราทำให้หรือเปล่า
งั้นคุณลองเช็คดูนะ คุณฝากถามให้หน่อย
อาจารย์ผมไม่อาจารย์
ใครเรียกอะ คุณเทพอยู่ไหนอะ
คุณเห็น เอ๊ะ เขาไม่เห็นว่ะ เขาไม่เห็นพวกเราว่ะ งั้นแปลกๆอ่ะ
นั่น
ใช่ไหม คิดเหมือนกันใช่ไหม
อ่ะ
อาจารย์รูเดียส ผมขอจับคุณข้อหาที่เป็นผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรมต่อเนื่องในมหาลัย
หึ
คุณกรุณาให้ผมจับด้วยฮะ คุณจะให้ผมจับไหม
สงสัยขนาดนั้นเลย
สงสัยดิถ้าผมไม่
ไม่ให้จับง่ายๆหรอก
อ๋อเหรอ งั้นผมจะเข้าไปจับมา
ถ้า
ถ้าคุณยังไม่อยู่นิ่งๆ
ถ้าไม่ชอบก็คือแกแบบแกไม่ได้ดิ
ถ้าคุณไม่อยู่นิ่งผมจะใช้ธนู เดี๋ยวนะ เฮ้ย
ฮะ
ฮะ อะไรอะ
ฮะ
ใครยิงเขาอะ
เขาโดดลงไปเหรอหรือว่าเขาโดนยิง
เขาโดนยิงนะเมื่อกี้ พอดีเห็นธนูอะ เอาแล้ว ใครยิงอะ เห็นเขาไหม ฝั่งนั้นอะ รู้สึกจะมาจากฝั่งนั้นเห็นเขาไหม ไม่น่าเห็นเขาอะ ชี้ จับไม่ได้จนได้ ตกลงไปในน้ำซะแล้ว